โอ้เสียงเบรกไหม
อยากไปน้ำเพื่อใดบู ไปไหม ไปไหม
ด่ามือลอย
มาอีกอันนึงอ่ะ ให้อ้ำไปแล้วให้ไปวะดิ
จีประตูไว้นิ้ว ไอ้จีไม่ต้องไปค่ะ
หายไปไหนลูกบอลหาย บอล
มันจะเปิดไอ้จีไม่เปิดค่ะไม่เปิดหมามันจะออกไปหมามันจะออกไป
ปิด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 
จีจะปิด
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่เปิดไม่เปิดปิดปิด
หมามันจะออกไปค่ะ มาเลยมาเลยนู่นนู่นแม่ไปเตะบอลนะแม่ไปเตะบอลละไปเตะบอลไป เตะบอลเตะบอลเตะบอล เตะบอลเตะบอล เตะบอลเตะบอล เตะบอลเตะบอล
มันหยัน
มันหูอยู่ว่าผู้ใหญ่ว่าให้มันเขอไก่เอ็นคนน้อย
หน้ามันเป็นอย่าง
ฝุ่น
ไปใส่ที่ยางทาทางอุ้ยอุ้ย คือทาทาง โอ้แต่
ทางไรกลับเลยกลับเลยกลับมากลับมา
สั่งเลยโอ้ไปออกกำลังอ่ะ
ไปเตะบอล น่ะเห็นไหม เดินเอาช้าๆเดินช้าๆเดินช้าๆเดินช้าๆจี เดินช้าๆ
ไม่รู้คอยด้วย
กินข้าวแล้วนี่บ้าน
บ่ไม่กิน
โอ๊ย
อีหลี
มาวิ่งมาวิ่ง ไม่มีกับพี่นิวไม่มีแล้ว ไปดิ ไปดิ
จีไปเล่นนะมันจะเป็นหนีบมือแน่นอน
ลูกพ่อ ไม่เอาไม่เอา เปิดไม่ได้ ไม่อุ้มต่อ จีเล่นไหม เฮ้ย
บางทีละบางทีละ
นะ มาวิ่ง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  ไปแล้ว
ไปไหนล่ะ ไปไหน ไปไหนคะ จีจะไปไหน ดูพี่อุ่นกับพี่นิวเตะบอล เตะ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 
พี่หมองพี่จ๋าป่ะ
ไม่อยากนอนมากก่อน
จ้าเลยจีจ้าจ้ายัง จ้าเร็ว
นั่นศพที่ใส่
เอาอสมไปนั่นเหรอ
จ้า